คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เฮ็ดขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นบ่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมหรือน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำและปรึกษาจากผู้ใหญ่นะครับเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ พบกับผม MC69 วันนี้เราจะมาลองสูตรคอมโบง่ายๆกัน เริ่มที่เบ็ด 7.5 ครับ องุ่นเข้า ไปต่อครับไปต่อ ดาบเข้ามับ พวกนี้เราไม่ค่อยสนใจนะครับ เพราะสูตรเราจะเป็นเสียต่อกัน 3 ครั้ง แล้วออโต้ที่ 10 ครั้ง ด้วยยอดเงินสูงสุดไปเลย แจกัน ไปเรื่อยๆ เสียต่อกันเมื่อไหร่ 3 ครั้งค่อย ลุยยาวครับ โอเคดาบ 5 บาท ไปต่อครับ แจกัน สูตรนี้จะกว่าจะใช้ได้ก็นานหน่อยนะครับ เพราะมันเกมคอมโบอย่างนี้มันถูกเรื่อยๆ ต้องเริ่มนับใหม่ ไปต่อ คอมโบยาวครับ 25 บาท ไปต่อครับ เนี่ยมันถูกตลอดเงี้ย เราก็ไม่ได้ใช้สูตรเราสักที กดไปเรื่อยๆครับ เริ่มนับใหม่ หนึ่งครั้ง โอ้โห แตกดีจริงๆ มาเน้นสูตรไม่ตีสิงโตครับ เอาคอมโบกำไรเท่าตัวก็พอ เรียง5เลยดู องุ่น โอเค 17 บาท ไปต่อ โบนัสเกือบ หนึ่งครั้ง โอเค นับใหม่ โล่ต่อครับ เห็นมีคนบอกว่าสูตรนี้ได้ดี ผมก็ลองจัดยาวให้เลย นับ1 2แหมครั้งที่3ถูกอีกแล้ว เริ่มนับใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Channel MC69 น้องใหม่กิจ เริ่มนับใหม่ครับ อ๋อได้ free spin 4 ครั้ง เริ่มครับเริ่ม โล่ 2.5 หมุนแล้วก็โล่ตกโอเค คอมโบไปเรื่อยๆ เหลือ2ครั้งครับ ได้35 บาท สูตรโบนัสตีสิงโตคนเล่นเยอะแล้วผมเปลี่ยนแนวใหม่แล้ว ได้น้อยแต่ได้ชัวร์ครับสูตรนี้ หรือเปล่าวะ <laughs> โอเคนับ1 2เสีย2ครั้งแล้วครับ ครั้งนี้ โอเค3เพิ่มยอดเบ็ดไปที่สูงสุดเลย30 บาท แล้วก็ออโต้10 ครั้ง จะได้จะเสียยังไงก็คือจบนะครับเท่านี้เลย ไม่ต้องกดต่อ อัดแค่10 ครั้งพอ เหลือ6ครั้งครับ ครับโล่โอ้ได้เรียงเยอะครับ300โอเคคุ้ม เหลือ4ครั้ง มับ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 หน่อย3ครั้ง โอเค30 บาท โล่ตกมาอีกโอเคโอ้คอมโบใหญ่นี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
460
มันยอดมาก
พอเลยครับพอเลยกำไรแล้ว เนี่ยครับสูตรนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราได้เราก็พอ ขอบคุณครับ